ถ้าจะเอาความหล่อสุดๆนะฮะนี่ต้องคันนี้เลยนะฮะนี่คือแทงค์ 700 Hi4-T นะครับนี่คือรถ SUV แบบขนาดแท้นะฮะเครื่องยนต์ที่เขาใช้อยู่นี่อยู่ที่เป็น 3.0 ลิตรใหญ่มากๆแบบนี้ฮะ ตัวนี้ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 516 แรงม้านะครับ 800 นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดครับและคันใหญ่มากๆผมบอกเลยว่าคันใหญ่มากๆนะคุณว่าตัวที่เป็นแท้ง 500 ใหญ่แล้วใช่ไหมคันนี้ใหญ่กว่านะฮะดูกระจังหน้าเขาเนี่ยขนาดใหญ่แบบนี้นะครับมีตาแท้งอยู่ตรงนี้นะฮะไฟหน้าตาข้างหน้านี่ถ้าจะดูเนี่ยผมจะบอกว่าหน้าตาเขาเนี่ยเหมือนออปติมัสพรามเลยนะสวยมากๆครับมีไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างที่เป็น LED มีเซ็นเซอร์ให้นะครับมีกล้องด้านหน้าให้ครับโอ้ครบคันจริงๆนะฮะ แล้วมาดูล้อก็สิครับนี่โอ้แต่ ยางนี่ใส่มานี่เป็นแบบ highway terrain นะตัวนี้เนี่ยน่าผิดหวังหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นยางพวก all terrain อะไรพวกนี้ก็น่าจะลุยได้เยอะกว่านะครับไซส์ยางเป็นขนาด 20 นิ้วนะฮะ2ตัวยางเป็น 275/60 R20 นะแบบด้านหน้านะครับเป็นแบบดิสเบรกนะ มาดูหน่อยขยับไปหน่อยนะเราจะเห็นว่ามีการตัดเส้นนะฮะนี่ค่อนข้างจะคมนะในแต่ละส่วนตั้งแต่ด้านหน้าไปจบด้านหลังนะครับนี่ข้างหลังนะครับก็จะใช้ยางไซส์เดียวกันครับแล้วก็จะเป็นดิสเบรกอีกต่างหากนะฮะข้างหลังนี่จะมีตัว กล่องเก็บนะฮะที่เป็นยางอะไหล่นะขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีตานี่ตรงนี้เลยแทงค์ 700นะครับ Hi4-T ตรงนี้เลยนะแล้วนอนครับตัวนี้เป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีไฟเบรกแบบนี้เลยติดอยู่ตรงนี้ครับแล้วพวกไฟถอยหลังครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับมีมือเปิดประตูด้านหลังครับข้างหลังมีกล้องซ่อนไว้ตรงนี้ด้วยนี่ กล้องตรงนู้นก็มีนะฮะแต่ว่ากล้องตรงนี้น่าจะสำหรับตัวกระจกนะฮะเนี่ยใช่จริงๆด้วยนะฮะเป็นตัวสำหรับกระจก มองหลังนะโอ้โหนี่ถือว่าบึกบึนใหญ่โตมากๆนะผมลองเปิดประตูท้ายไหม เปิดได้ไหม เปิดเล็กน้อยนะ เฮ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้นี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่มากๆเลยนี่สวยๆด้วยครับเป็นสีแดงนะ ปิดไปนี่เป็นประตูดูดด้วยนี่โอ้โหสุดยอด นะสวยงามจริงๆครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะดูบันไดข้างเขานะครับนี่คือบันไดไฟฟ้าเห็นไหมเปิดประตูปั๊บบันไดไฟฟ้าเปิดออกมาเลยนะเวลา ปิดเข้าไปครับ เวลาปิดประตูครับตัวบันไดไฟฟ้าก็จะเก็บเข้าไปข้างในนะโอ้โหก็ถือว่าทันสมัยมากๆฮะ นี่ เหมือนสั่งได้ <laughs> ดูช่วงล่างครับพี่ครับนี่ กระบอกใหญ่ๆเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะนี่ผมว่าช่วงล่างนี่คล้ายๆกับของตัว Cybertruck มากๆนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องนะซ่อนอยู่เต็มไปเลยนะฮะนี่ตรงนี้เขาก็มีกล้องนะครับ ตรงนี้เขาก็มีกล้องนะฮะตัวนี้กล้อง360องศานะเราก็จะเห็นแบบอยู่ประจำแล้วจะมีกล้องพิเศษพวกนี้นะครับเป็นระบบช่วยขับอัตโนมัตินะตอนนี้ที่ผมน่าสงสัยอยู่นะฮะก็คือตัว ฝามันเนี่ยฮะไม่แน่ใจว่ามันเป็นฝา เติมน้ำมันหรือว่ามันเป็นฝาตัว ปลั๊กอินไฮบริดกันแน่นะผมไปดูอีกข้างเพราะผมเห็นทั้งสองข้างเลยนะ นี่ฝั่งนี้ก็มี นี่ครับมันเป็น Plug-in Hybrid นั่นเองนะฮะมีช่องให้ชาร์จด้วยแล้วก็เติมน้ำมันด้วยนะ ไม่ใช่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะโอ้โหถือว่านั่นมากก็ถือว่าต้องเครื่องแรงมากๆครับดูช่วงล่างเขาเดี๋ยวข้างหลังนะฮะ โอ้ดูแข็งแกร่งนะเป็นถุงลมนะฮะเอาที่เห็นนี่คือถุงลมนะข้างหลังนะ น่าจะใช่นะโอ้เจ๋งมากฮะ ดูข้างใต้หน่อยสิเป็นไงนะถุงลมไหม น่าจะใช่นะ นี่ฮะ สุดยอดนะครับ นี่นะครับนี่ครับมอเตอร์ไฟฟ้านะ นี่ครับเคลื่อน4ล้อนะ แน่นอนครับ นี่คือตัวช่วงล่างนะภาพคร่าวๆด้านนอกนะครับของตัวแทงค์700นะนี่ใครอยากให้ขายเมืองไทยไหม อาจจะไม่ขายนะเพราะว่าค่อนข้างจะราคาสูงอยู่เหมือนกันเนาะ มาดูข้างหน้านะเป็นยังไงบ้างครับเปิดมาที่ปึ๊บโอ้โห นี่แทง 4x4 นะตัวเบาะปรับได้โอ้โหละเอียดยิบพูดเลยละเอียดยิบละเอียดยิบ อะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนี่มีมือจับตรงนี้ให้นะครับมีตัวกล้องที่จะจับตัวเซ็นเซอร์การขับขี่ของเราเป็นยังไงนะครับและนี่เป็นพวงมาลัยแบบทรงกลมนะนี่มีแต่แบบนี้นะครับปุ่มเยอะแยะมากมายหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ครับตัวกระจกนี่บอกให้แล้วนะมันมีกล้องส่องมาจากด้านหลังนะแล้วก็ดูหัวเกียร์เขาโอ้โห อย่างเท่นะแล้วก็จะมีปุ่มนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะเอาเป็นว่าดูละเอียดมากไม่ได้นะคนเยอะเหลือเกินนะครับนี่แล้วก็ช่องตรงกลางใหญ่มากนี่ ใหญ่มากจริงๆนะฮะ นี่แล้วตัวเบาะเขานะครับ โอ้โหลายสีสันมันแบบ ดูมันไม่ธรรมดาแล้วที่นี่โอ้โหดูแท่นวางนี่เป็นตาแท้งหมดเลย เท่มากนะตัวพวงมาลัยนี่ปรับไฟฟ้าแบบสี่ทิศทางนะ นี่นะฮะโอ้โหธรรมดาซะที่ไหนนี่เรามีการตรวจจับตัวคนด้วยนะข้างหน้าที่โอ้เต็มไปหมดเลยนี่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมปุ๊บปั๊บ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 เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะสวยงามมากครับ นี่คือแท้ง700นะฮะที่ เอาเป็นว่าผมว่าเมืองไทยไม่น่าได้ขายหรอกหรือถ้าไปก็จะเป็นแบบ Limited Edition อะไรเงี้ยโอ้นี่คือความสุดยอดนะครับของตัวแทงค์700ครับ เปิดดูด้านหลังฮะนี่ โอ้โห โคตรหรูนะพูดเลยนะฮะเครื่องเสียงอย่างดีนี่Harman Kardon นะติดมาอย่างดีแล้วก็เป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะครับนี่ลำโพงเยอะแยะมากมายนะตัวเบาะนะฮะ นี่เท่มากนะครับเป็นแบบ2แถว5ที่นั่งนะแต่ว่าตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นใช้นั่งเป็น4ที่นั่งแหละนี่โอ้เท่มากนะครับพับขึ้นได้นะแบบนี้นะแล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีตัวควบคุมนะครับสำหรับพวกแอร์ตัวเบาะอุ่นได้อะไรพวกนี้ปรับตัวพลังลมสบายๆนะครับแล้วก็ข้างบนนะก็จะมีตัวมือจับนะมีลำโพงให้ นะครับแล้วจะเป็นลำโพงพวกแบบ คุยโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟ LED ตรงนี้นะฮะที่จะเปิดปิดได้นี่ นี่เห็นไหมเท่มากๆครับมีมือจับตรงนี้สวยงามมากแล้วก็มีช่องแอร์ตรงนี้อีกต่างหากโอ้เท่จริงๆนะฮะนี่คือข้างหลังนะ นี่ สุดยอดเลยครับ คราวนี้พอเราเดินมาที่บูธของ Great Wall Motor ครับ เราจะได้เห็นนะครับคำว่า Hi4-T ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่ง T เนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่มาจากคำว่าเทอร์โบนะครับแต่มันมาจากคำว่าการเรียงตัวครับการเรียงครับให้มันเป็นตัว T นะครับเอาเป็นว่าเราไม่ลงรายละเอียดลึกไปแบบนั้นกันนะฮะนี่คือรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid จะมีเราจะเห็นว่ามีแบตเตอรี่ตรงนี้มีเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้ครับมีชุดเกียร์ตรงนี้แล้วก็มีนี่คือตัวมอเตอร์นะครับมาดูการทำงานของมันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือการทำงานลักษณะแบบ Pure EV นะครับเพราะว่าจะมีการส่งพลังนะครับจากตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านมาที่มอเตอร์เห็นไหมครับแล้วก็ขับผ่านเพลา เลยทำให้ล้อหมุนได้แบบนี้ นี่คือรูปแบบแรกนะครับรูปแบบที่2นะครับ กดไปปั้งนี่คือการทำงานโดยเครื่องยนต์ 100% ครับก็จากเครื่องยนต์นะครับแล้วก็วิ่งข้ามตัวแบตเตอรี่ไปไม่เกี่ยวมาทางเกียร์เลยนะครับแล้วก็วิ่งผ่านเพลาไปที่ล้อนี่มันก็จะมาแบบนี้ซึ่งเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ Hi4 นี่คือขับเคลื่อน4ล้อนี่จะเห็นนะอ่ะ3แบบนี้นะครับนี่คือการ combine power กันนะครับเราจะเห็นว่ามีทั้งสีส้มและสีฟ้านะครับก็คือมันจะส่งพลังมาจากแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปรวมที่เครื่องยนต์นะแล้วก็รวมกำลังออกมาที่มอเตอร์ตรงนี้ด้วยมารวมกันตรงนี้ตัวเกียร์เนี่ยมันจะส่งกำลังไปที่ตัวของล้อนะครับทั้ง4ล้อเลยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อ ตัวนี้ คือการ regen นะฮะนี่เราสังเกตดูว่าจะไม่มีการทำงานของเครื่องยนต์นะครับไม่มีการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่ามันจะเวลาเราหยุดเราลอยตัวอะไรเงี้ยเราปล่อยคันเร่งอะไรเงี้ยมันจะมีการปล่อยพลังกลับมาที่ตัวของมอเตอร์แล้วตัวนี้ก็จะหมุนเพื่อที่ให้กำลังไฟเนี่ยกลับไปอยู่ที่แบตเตอรี่ใหม่อีกครั้งนะครับนี่จะเป็นสีแดงนะครับจะไม่มีการหมุนแต่อันนี้ที่จะบอกว่า Hi4-T มันเก่งยังไงนี่ผมดูกดอันสุดท้ายนี่คือถุงลมครับช่วงล่างแบบถุงลมมันสามารถยุบตัวแล้วก็ ยืดตัวได้นะครับโดยกำลังของแรงอัดจากถุงลมนะครับเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงนะครับว่าถุงลมมันเป็นยังไงนะอันนี้เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับเราให้ดูนะเอาไปดูที่ล้อด้านหน้านะเป็นถุงลมยังไงนี่ เห็นไหมเห็นกระบอกตัวนี้ไหมครับ นี่คือกระบอกถุงลมนะ นี่คือพลังงาน Plug-in Hybrid นะต้องบอกก่อนนะ Plug-in Hybrid นะและนี่คือถุงลมมันยกขึ้นยกลงได้ด้วยระบบไฟฟ้านะไปดูข้างหลังนะไปดูข้างหลัง แล้วนี่มาดูด้านหลังครับ นี่คือตัวโครงสร้างที่เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะที่มันสามารถขยับขึ้นขยับลงได้ ตามกำลังของไฟฟ้าที่จะเพิ่มแรงลม แรงอัดเข้าไปในตัวกระบอก สูบตัวนี้นะครับ แล้วทำให้รถมันสูงขึ้นลดลงได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นชุดอุปกรณ์อะไรต่างๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจมันเป็นเหมือนถัง อ๋อ เป็นถังลมนะครับ ที่จะคอยอัดลมนะเข้าตัวของตัวถุงลมนั่นแหละนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกเพลาอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นโครงสร้างนะครับของตัวที่เป็นเครื่องยนต์ ที่อยู่บนแทงค์ 700 นะ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะ ตัวที่เป็นเบนซินนะครับ แล้วก็ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 512 แรงม้า 800 นิวตันเมตรนะ แต่ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันครับว่า Hi4-T นะครับของทาง Great Wall Motor เขาเจ๋งอย่างไรครับ และนี่ฮะให้ดูความยิ่งใหญ่นะครับของบูธของ Great Wall Motor นะฮะภายในงาน Auto China 2024 นะครับที่กรุงปักกิ่งเมืองจีนนะฮะ ต้องบอกว่าทั้ง 5 แบรนด์เขามารวมกันอยู่ที่เดียวทั้งโหเออร์นะฮะ ฮาวาวนะฮะ แทงนะครับเว่ยนะครับแล้วก็โอรานะครับมารวมกันอยู่ในที่เดียวนะฮะแล้วลองคิดดูครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะฮะนี่ขนาดแบรนด์โตโยต้านะ ระดับโลกนะยังมีอยู่แค่นี้เอง ได้แค่บูธเดียวนะฮะของตัว แบรนด์ย่อยเขาเนี่ยแต่ดูของ Great Wall Motor ครับ ยิ่งใหญ่จริงครับอ่ะ บูธนี้น่าจะครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับ